สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเสียงจากอวกาศ Podcast นะคะ รายการที่จะพาคุณออกนอกโลกไปยังห้วงความคิดในอวกาศกันสักพักค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนมาสำรวจแนวคิดที่เรียกว่าสุดขั้วหนึ่งในจักรวาลเลยก็ได้ค่ะ มันทั้งน่าทึ่งแล้วก็แอบน่าขนลุกนิดๆด้วยนะคะ สิ่งนั้นก็คือหลุมขาวหรือไวท์โฮลค่ะ เป็นเหมือนด้านตรงข้ามแบบสุดๆ ของหลุมดำที่เราค่อนข้างคุ้นเคยกันดี เราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะคะว่าตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เนี่ยหลุมขาวมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงน่าสนใจนัก มันต่างจากหลุมดำยังไง แล้วก็มีข้อมูลอะไรใหม่ๆ ที่น่าจับตาบ้างไหม โดยเราจะอิงข้อมูลล่าสุดนะกลางปี 2025 นี้เลยค่ะ เริ่มกันที่นิยามง่ายๆก่อนเลยนะคะ หลุมขาวมันคืออะไรคะ ถ้าสรุปแบบรวบรัดเลยนะคะ มันก็คือบริเวณในกาลอวกาศที่แบบตามทฤษฎีเนี่ยสสารกับแสงเนี่ยค่ะ พุ่งออกมาได้อย่างเดียวเลย แต่ว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ แม้แต่แสงก็ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ คือตรงข้ามกับหลุมดำแบบ 180 องศาเลยที่ทุกอย่างมีแต่โดนดูดเข้าไป ไม่มีอะไรออกมาได้เลยค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ แล้วก็จุดสำคัญมาก ๆ ที่ต้องย้ำเลยก็คือว่า อันเนี้ยมันยังเป็นแค่ผลลัพธ์ทางคณิตศาสตร์นะครับ คือมันมาจากสมการของไอน์สไตน์เท่านั้นเอง แต่ว่าณตอนนี้เลยเนี่ยมิถุนายน 2025 เรายังไม่เคยมีหลักฐานอะไรเลยครับ จากการสังเกตการณ์จริง ๆ นะครับ ไม่มีอะไรมายืนยันว่ามันมีอยู่จริง และที่สำคัญไปกว่านั้นเองนะครับ คือนักฟิสิกส์เองก็ยังไม่รู้เลยครับว่ามันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไง หมายถึงว่าด้วยกระบวนการทางกายภาพจริง ๆ ในธรรมชาติที่เราพอจะรู้จักนะครับ มันไม่เหมือนหลุมดำนะ อันนั้นเราค่อนข้างแน่ใจว่ามาจากการยุบตัวของดาวฤกษ์มวลเยอะๆ
อ๋อ ค่ะ คือหลุมดำนี่พอมีที่มาที่ไป แต่หลุมขาวนี่ยังมืดแปดด้านเรื่องการเกิดเลยว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ การมีอยู่ของหลุมขาวเนี่ย มันอาจจะไปแบบว่าท้าทายกฎข้อที่ 2 ของเทอร์โมไดนามิกส์เข้าอย่างจังเลยนะครับ เพราะมันดูเหมือนมันปล่อยพลังงาน ปล่อยความเป็นระเบียบออกมา ซึ่งมันเหมือนไปลดเอนโทรปีนะครับ ถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือความไม่เป็นระเบียบ ซึ่งปกติในจักรวาลเราเนี่ย ความไม่เป็นระเบียบมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามเวลาใช่ไหมครับ การมีอยู่ของหลุมขาวที่ทำตรงกันข้ามเนี่ย มันเลยดูขัดแย้งกับธรรมชาติมากๆครับ
ฟังดูขัดแย้งจริง ๆ ค่ะ แต่ถ้ามันมีอยู่จริงนี่ก็น่าจะอลังการน่าดูเลยนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ วัตถุในอวกาศที่แบบสว่างจ้าสุดๆ ไปเลย เพราะมันคายสสารคายพลังงานออกมาตลอด เหมือนน้ำพุในอวกาศเลยนะคะ แทนที่จะเป็นท่อระบายแบบหลุมดำโหภาพมันกลับตาลปัตรกันเลย แล้วก็เหมือนจะมีแนวคิดที่พยายามเชื่อมมันกับรูหนอนด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่ากันว่าหลุมขาวอาจจะเป็นปลายทางออก ส่วนหลุมดำเป็นทางเข้าอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดเชิงทฤษฎีที่คนให้ความสนใจกันเยอะครับ แต่ก็นะครับต้องย้ำเหมือนเดิมว่ายังเป็นแค่การคาดเดาเชิงคณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างจะล้ำมากๆ คือมัน highly speculative นะครับยังไม่มีอะไรมายืนยันเลย ทั้งเรื่องรูหนอนหรือว่าการเชื่อมต่อแบบนี้ครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ก็คือยังอยู่ในโลกทฤษฎีมากๆ
ครับผม แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงอะไรใหม่ๆ ล่าสุดเนี่ยนะครับ ในช่วงปี 2025 นี้เลย มีงานวิจัยเชิงทฤษฎีออกมาหลายชิ้นเหมือนกันที่เสนอแนวคิดที่น่าสนใจมากๆครับ คือเขาเสนอความเป็นไปได้ว่า บางทีหลุมดำอาจจะไม่ได้อยู่ไปตลอดกาลก็ได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนรูปกลายเป็นหลุมขาวได้ในช่วงท้ายๆของชีวิตมันนะครับ อาจจะผ่านกระบวนการทางควอนตัมบางอย่าง ซึ่งอาจจะปลดปล่อยสสารออกมา หรือบางทฤษฎีก็ไปไกลกว่านั้นอีก คือว่ากันว่าอาจจะปลดปล่อยข้อมูล หรือแม้กระทั่งเวลาที่เคยโดนดูดเข้าไปกลับออกมาสู่จักรวาลได้ครับ
โห หลุมดำกลายเป็นหลุมขาวได้ อันนี้คือพลิกความเข้าใจเดิมๆไปเลยนะคะเนี่ย
ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันยังเป็นแค่สมมุติฐานนะครับ คือมันเกิดจากการคำนวณ เกิดจากแบบจำลองทางทฤษฎีล้วนๆเลย ยังต้องการการตรวจสอบอีกเยอะครับ ต้องการหลักฐานมายืนยัน หรือมาหักล้างอีกมหาศาลเลย ยังห่างไกลจากคำว่าเป็นข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้นะครับ แต่ว่ามันก็นับเป็นแนวทางที่น่าสนใจมากๆ ในการพยายามจะเชื่อมโยงให้วัตถุสุดขั้วสองอย่างนี้เข้าด้วยกัน แล้วก็มันอาจจะช่วยแก้ปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลที่หายไปในหลุมดำได้ด้วยครับ
เข้าใจค่ะ คือยังเป็นแค่ทฤษฎีที่ต้องพิสูจน์กันอีกยาว แต่สมมุติเล่น ๆ นะคะ ถ้าเกิดว่าไอ้สมมุติฐานเรื่องหลุมดำกลายเป็นหลุมขาวได้เนี่ย มันเกิดเป็นจริงขึ้นมา มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเอกภพไปเลยไหมคะ มันเหมือนไปท้าทายความคิดเรื่องจุดจบของสิ่งต่างๆ ในจักรวาลหรือเปล่าคะ
โอ้ เป็นคำถามที่ดีมากครับ ตรงประเด็นเลย คือถึงแม้หลุมขาวมันจะยังเป็นแค่เงาเงาในสมการอยู่นะครับ แต่การที่เรามาศึกษาแนวคิดที่มันสุดขั้วแบบนี้เนี่ย มันมีคุณค่ามากๆเลยครับ มันเหมือนกับว่าเรากำลังลองไปเคาะผนังของความรู้ทางฟิสิกส์ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับ เรากำลังมองหาจุดที่มันอาจจะเปราะบางที่สุดในทฤษฎีของเรา จุดที่แบบอาจจะมีรอยร้าวหรืออาจจะพังลงมาเลยก็ได้ แล้วมันก็จะเผยให้เราเห็นฟิสิกส์ใหม่ๆ ที่อาจจะซ่อนอยู่หลังกำแพงนั้นนะครับ การที่เราพยายามผลักดันขอบเขตของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป หรือพยายามจะเชื่อมโยงมันเข้ากับกลศาสตร์ควอนตัมผ่านปรากฏการณ์ที่มันสุดขั้วมากๆแบบนี้ นี่แหละครับคือวิธีที่เราจะสร้างความเข้าใจที่มันลึกซึ้งมากขึ้น เกี่ยวกับกฎพื้นฐานที่ควบคุมเอกภพของเราอยู่ครับ
สรุปแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้ลองดำดิ่งลงไปในแนวคิดเรื่องหลุมขาว วัตถุลึกลับทางทฤษฎีที่เป็นเหมือนภาพสะท้อนในกระจกของหลุมดำเลยนะคะ ตั้งแต่ลักษณะพื้นฐานของมัน ความแตกต่าง แล้วก็ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่อาจจะเชื่อมโยงทั้งสองอย่างนี้เข้าด้วยกันได้ ถึงแม้จะยังไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันเลยก็ตาม แต่ก็เป็นแนวคิดที่กระตุ้นความคิดมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม คือเราอยากจะมาสำรวจกันดูว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วเนี่ย หลุมดำมันอาจจะไม่ใช่จุดจบ มันอาจจะเปลี่ยนไปเป็นหลุมขาวได้ แล้วถ้าเป็นงั้นจริง มันจะเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องเอกภพของเราไปเลยหรือเปล่า น่าคิดนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็การพยายามทำความเข้าใจเรื่องสุดขั้วแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ที่จะช่วยเชื่อม 2 ทฤษฎีใหญ่ ก็คือสัมพัทธภาพทั่วไปกับกลศาสตร์ควอนตัมซึ่งนักฟิสิกส์พยายามหาทางเชื่อมกันมานานแล้วค่ะ
ครับ จุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คืองานวิจัยล่าสุดเลย มีนาคม 2025 ใน Physical Review Letters คุณสตีเฟน เกียร์เลนกับลูเซีย เมเนนเดส พีดาวเสนอว่าหลุมดำอาจจะไม่ได้อยู่ตลอดไปนะ แต่มันแปลงร่างเป็นหลุมขาวได้
ค่ะ กลไกที่เขาเสนอนี้น่าสนใจมากคือตรงใจกลางหลุมดำปกติเราเชื่อว่าเป็นจุดเอกฐานหรือ singularity ใช่ไหมคะ แต่ทฤษฎีใหม่นี้บอกว่าอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะเป็นผลจากความผันผวนทางควอนตัม
ความผันผวนทางควอนตัม
ค่ะ เป็นเหมือนการกระเพื่อมเล็ก ๆ ในระดับควอนตัมที่อาจจะทำให้เกิดการพลิกกลับจากหลุมดำกลายเป็นหลุมขาว แล้วก็คายสิ่งที่เคยดูดเข้าไปออกมาไม่ว่าจะเป็นสสาร พลังงาน หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เขาเรียกว่าเวลาค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้มันไปเชื่อมกับทฤษฎีที่เรียกว่า unimolecular gravity ด้วยนะคะ อาจจะโยงไปถึงพลังงานมืดได้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ พอพูดว่าปลดปล่อยเวลานี่ มันฟังดูแปลกๆนะครับ หมายถึงยังไงเหรอครับ ในทางฟิสิกส์
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือในทฤษฎีนี้เนี่ยเวลาอาจจะไม่ใช่ค่าคงที่แบบที่เราเข้าใจกันในชีวิตประจำวัน แต่มันอาจจะสัมพันธ์กับโครงสร้างของอวกาศหรือว่าพลังงานมืด การปลดปล่อยเวลาก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของกาลและอวกาศรอบๆตัวมัน แต่แน่นอนค่ะว่าอันนี้ยังต้องตีความต้องศึกษากันอีกเยอะมากๆเลยค่ะ มันยังค่อนข้างเป็นนามธรรม
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ ถึงจะซับซ้อนแต่ก็น่าทึ่งมาก แล้วถ้าทฤษฎีนี้มันถูกขึ้นมาจริงๆเหรอครับ มันจะเปิดความเป็นไปได้อะไรบ้างครับ
ก็มีความเป็นไปได้ที่คนมักจะพูดถึงกันนะคะ อย่างเช่นการเดินทางทะลุหลุมดำไปโผล่ที่หลุมขาว ซึ่งมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่ซับซ้อนกว่านั้น เช่น รูหนอนที่เชื่อมไปจุดอื่น หรือเอกภพอื่นไปเลย
โห ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ในมุมนักฟิสิกส์สิ่งที่สำคัญกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ว่า แนวคิดนี้มันท้าทายความเข้าใจเดิมๆเกี่ยวกับหลุมดำและอาจจะเป็นทางไปสู่สิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีควอนตัมของแรงโน้มถ่วง ที่จะอธิบายแรงโน้มถ่วงในสเกลเล็กมากๆได้สมบูรณ์ค่ะ คล้ายๆกับที่คุณคาร์โล รอเวลลี่เคยเสนอเรื่อง Quantum tunneling ไว้เหมือนกันค่ะว่าอาจจะเป็นกลไกที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ได้
Quantum tunneling มันคืออะไรเหรอครับ พอจะอธิบายง่ายๆได้ไหมครับ
ลมพลังลูกบอลนะคะ อยู่ในหุบเขา ปกติมันไม่มีแรงพอจะกลิ้งข้ามภูเขาอีกลูกไปได้ใช่ไหมคะ แต่ในโลกของควอนตัมที่เล็กมากๆ เนี่ย มันมีโอกาสนิดหน่อยที่ลูกบอลจะเหมือนทะลุผ่านภูเขานั้นไปโผล่อีกฝั่งได้เลย
อ๋อ เหมือนทะลุกำแพงไปเลย
ประมาณนั้นค่ะ ในกรณีนี้ใจกลางหลุมดำที่ควรจะเป็นจุดจบ ก็อาจจะทะลุสภาวะตัวเอง ไปเป็นสภาวะใหม่คือหลุมขาวได้ค่ะ
เห็นภาพเลยครับ ชัดเจนมาก แล้วตอนนี้มีใครพยายามทดลองอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือยังครับ นอกจากทฤษฎี
ก็เริ่มมีการจำลองในห้องแลบแล้วนะคะ อย่างงานของนีนาเวเดียที่ตีพิมพ์ใน Advanced Photonics เมื่อเมษายน25 ที่ผ่านมา เขาสร้างอุปกรณ์ที่ใช้แสงขึ้นมาค่ะ น่าสนใจมาก คือมันจำลองพฤติกรรมคล้ายๆ หลุมดำหลุมขาวได้
จำลองด้วยแสงเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยควบคุม polarization ของแสง หรือทิศทางการสั่นของคลื่นแสงอะค่ะ ถ้าแสง polarize แบบนึงผ่านเข้าไป มันก็จะถูกดูดกลืนเหมือนหลุมดำ แต่ถ้าเป็นอีกแบบมันก็จะถูกผลักออกคล้ายๆ หลุมขาว แต่ย้ำนะคะว่านี่เป็นการจำลองพฤติกรรมเฉยๆ ไม่ใช่การสร้างหลุมดำหรือหลุมขาวจริง ๆ ขึ้นมานะคะ
ครับครับเข้าใจครับ แสดงว่าก็เริ่มมีแนวทางทดสอบบ้างแล้ว แต่สถานะจริง ๆ ตอนนี้คือยังไงครับ เราเจอหลุมขาวจริง ๆ หรือยัง
นี่แหละค่ะ ประเด็นสำคัญเลย คือณตอนนี้กลางปี 2025 เนี่ยยังไม่มีหลักฐานการสังเกตจริง ๆ เลยนะคะ ที่จะบอกว่ามีหลุมขาวอยู่จริงในเอกภพ ทั้งหมดที่เราคุยกันมายังเป็นแค่ทฤษฎีที่น่าสนใจมากๆ แต่ก็ยังต้องรอการพิสูจน์ แล้วก็ยังเถียงกันอยู่เลยในหมู่นักวิทยาศาสตร์ค่ะ
เอาเหรอครับ นึกว่าใกล้จะเจอแล้วซะอีก
ยังเลยค่ะ แล้วการจะตรวจจับมันจริง ๆ เนี่ย ถ้ามันมีอยู่ก็คงยากมากๆค่ะ เพราะตามทฤษฎีมันควรจะสว่างจ้า ปลดปล่อยพลังงานมหาศาล ซึ่งอาจจะแยกยากจากวัตถุอื่น ๆ ในอวกาศได้ก็ได้ คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะหาหลักฐานมายืนยันได้ยังไง
ครับ สรุปแล้วก็คือ หลุมขาวยังเป็นแค่แนวคิดเชิงทฤษฎีที่แบบค่อนข้างท้าทายเลยทีเดียว แต่การศึกษาใหม่ๆ นี่ก็กำลังเปิดมุมมองที่น่าสนใจมากๆ ที่อาจจะเปลี่ยนความเข้าใจเราเกี่ยวกับหลุมดำแรงโน้มถ่วง หรือแม้แต่โครงสร้างของเอกภพไปเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ แล้วก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายนะคะว่า ถ้าสมมุติว่าหลุมดำมันเปลี่ยนเป็นหลุมขาวได้จริง แล้วมันคายสสารพลังงานกลับคืนสู่เอกภพได้เนี่ย มันจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับวัฏจักรของสิ่งต่างๆ ในจักรวาล หรือประวัติศาสตร์อนาคตของเอกภพเราไปขนาดไหน อันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะ
จริงด้วยครับ น่าคิดมาก ๆ เลย การสำรวจเรื่องลึก ๆ แบบนี้ในเอกภพนี่มันน่าตื่นเต้นจริง ๆ ครับ ถ้าการคุยกันวันนี้ทำให้ใครรู้สึกตื่นเต้น อยากรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ อวกาศ หรือความรู้ใหม่ ๆ ที่จะมาเปิดโลกทัศน์ของเราแบบนี้อีกเรื่อย ๆ ก็อยากจะชวนให้ลองกดไลค์ กดติดตามช่องเสียงจากอวกาศ Podcast เก็บไว้หน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดการเดินทางสู่ความรู้ครั้งใหม่ ๆ ไปด้วยกันครับ